ใช้งาน LINE แล้วรู้สึกว่ามีโฆษณากวนใจเต็มไปหมดทั้งในส่วนของห้องแชทเอ่ยหน้าไทม์ไลน์ของ LINE รวมไปถึงในส่วนของบัญชีข้อมูลต่างๆ ก็จะมีโฆษณาแสดงผลให้เราเห็นอยู่ประจำ บางคนก็มองว่าการแสดงผลของโฆษณามันรกต่อการใช้งาน LINE เราสามารถลดการแสดงผลโฆษณาในแอป LINE ได้ให้ใช้วิธีนี้เลย ขั้นแรกให้เราเปิดแอป LINE จากนั้นกดเมนูหน้าหลักมุมล่างซ้ายนะครับ และกดไปที่รูปฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้เลย จากนั้นกดไปที่บัญชีตรงข้อมูลส่วนตัว และกดไปที่คอนเทนต์บนแบนเนอร์ตรงนี้เลย ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นการแสดงผลของโฆษณาบนแบนเนอร์ที่อยู่ในแอป LINE ของเรานะครับ เราสามารถลดการแสดงผลของโฆษณาในแอป LINE ได้ โดยการที่เรานะครับสามารถกดปิดในส่วนของช่องที่มันติ๊กถูกทั้งหมดนี้ได้เลยนะครับอ่าก็เพื่อนๆไม่อยากเห็นโฆษณาในจุดไหนนะครับ สามารถนำติ๊กถูกออกในหัวข้อนั้นๆได้เลย ส่วนตัวผมแล้วนะครับจะนำติ๊กถูกออกทั้งหมดเลย เพื่อลดการแสดงผลของโฆษณาในแอป LINE นะครับ โอเค ก็เราจะไม่สามารถปิดโฆษณาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จะสามารถลดการแสดงผลของโฆษณาได้โดยใช้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับลองไปทำกันดูนะครับ ได้ผลหรือว่าไม่ได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ